การปะทะกันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมายังคงมีการโจมตีกันอยู่ในหลายแนวรบในหลายพื้นที่นะครับเราไปดูที่น้ำยืนอุบลราชธานีคลิปที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้เนี่ยคือถ่ายมาจากทางฝั่งกัมพูชานะครับแสดงให้เห็นว่าเขายิง BM21 เนี่ยคือระดมยิงใส่ฝั่งไทยมากันเป็นชุดแบบนี้เลยครับ แล้วคือยิงข้ามหัวชาวบ้านไปอย่างนี้เลย
แล้วจุดที่มีการตั้งเครื่อง BM21 นี่ก็คือใกล้มาก
ใช่ไหม
แล้วชาวบ้านก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ยิงแบบนี้เลย
คือไม่กันคนไม่อะไรเลยใช่ไหมฮะนี่เป็นภาพทหารกัมพูชาระดมยิงด้วยเครื่องยิงจรวดแบบ BM21 นะครับเข้าใส่บริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งชุดแรกเนี่ยเขานับกันได้40ลูกนะครับยิงใช้เวลาประมาณ22วินาที เดี๋ยวก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่เป็น BM21 เหมือนกันอันนี้ก็อีก40ลูกนะครับช่วงเวลาที่ยิงคือประมาณ 7:55 แล้วก็ตอน 8 โมงเช้าลองไปดูภาพครับ
เดี๋ยวนะดูคลิปนี้แล้วคุณเจนสิทธิ์คุณผู้ชม
ครับ ฮะ
ที่เมื่อกี้เนี่ยพลโทหญิงมาลีโสเจตาเขาพูดกับภาพนี้มันดูแตกต่างกันมากเลยนะที่บอกว่าประชาคมโลกต้องดูการกระทำของฝ่ายไทยที่มารุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาต่างๆนานาแล้วดูแค่2คลิปนะคะที่ทางกัมพูชาเนี่ยถ่ายเองด้วยนะเป็นคลิปในมุมเขาฝั่งเขาแล้วก็มีการถล่มเลยปล่อยกระสุน
ครับ
BM21 เนี่ยออกมาเป็นชุดเลย
ขณะที่ทางเพจของกองทัพภาคที่2ครับรายงานนะว่าช่วงเวลาที่ยิงครับคือประมาณสัก 7:55 กับ 8 โมงที่บอกไปแล้วมีกล้องวงจรปิดของชาวบ้านที่อยู่ติดกับชายแดนบันทึกเสียงจรวดแล้วก็เสียงระเบิดนะครับเอาไว้ได้แรงระเบิดรุนแรงถึงขั้นผู้สื่อข่าวในพื้นที่สามารถรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเลยครับ นี่นะครับได้ยินจากไกลๆนะครับแต่ว่าเสียงมันแบบมันแน่นมันทุ้มมากเลยนะฮะแล้วก็แรงระเบิดนี่ค่อนข้างจะรุนแรงครับนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องอพยพกันใช่ไหมฮะขณะที่เพจกองทัพภาคที่2ครับรายงานว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยระดมโจมตีพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าเนิน677ด้วยฝูงโดรนครับคราวนี้ใช้ฝูงโดรนมากว่า80เที่ยวเป็นโดรนติดลูกกระสุนปืนคอนะครับนะบินลอบโจมตีช่องอานม้าคาดว่ามีชาวต่างชาติที่รับจ้างมาบังคับโดรนมีทหารกัมพูชาเนี่ยเป็นคนคอยชี้เป้าเล็งบังเกอร์ไทย
อืม ค่ะ อืม
แล้วจากการฟังเสียงพบว่าจะไม่บินเร็วนะครับแต่ว่าจะขึ้นบินทีหนึ่งบินนาน
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายจะเป็นโดรนพลีชีพทิ้งทำลายบริเวณช่องด้านหน้าหรือว่าด้านหลังของบังเกอร์เพื่อหวังให้สะเก็ดระเบิดเนี่ยกระเด็นเข้าด้านในทำให้กำลังพลของเราเนี่ยบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับบางจังหวะเนี่ยมีลงจอดในพื้นที่เพื่อจะประหยัดแบตด้วยนะ save แบต แล้วก็ค่อยขึ้นบินต่อ
ค่ะ
โดยลักษณะการบินเนี่ยจะไม่บินผ่านจุดที่มีสิ่งกีดขวางเยอะนะครับแล้วก็บินเลือกเป้านะกลับไปกลับมาทำให้คาดว่าน่าจะใช้เป็นสายไฟเบอร์ออปติกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องทางเทคนิคกันไป นะโดยจุดนี้ถือว่าเป็นการปะทะกันอย่างหนักหน่วงมีทุกอย่างเลยนะครับนะทั้งการยิงการโดรนต่างๆเอาขึ้นบินนะครับในหลายๆพื้นที่ซึ่งเป็นเนินเขาจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองฝ่ายต้องการจะยึดให้ได้ครับในภาพเนี่ยจะเห็นว่าช่องอานม้ามีเนิน677เนิน500นะอยู่ใกล้เคียงแล้วก็มีเนิน600เนิน527อยู่ด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง ปะทะกันรุนแรงทุกพื้นที่เลยนะครับส่วนพื้นที่รอบนอกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของเราครับตำรวจทหารยังคงมีปฏิบัติการร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดคัดกรองบุคคลอันนี้ก็ถือเป็นภารกิจสนับสนุนที่สำคัญนะครับนะไม่อนุญาตให้ประชาชนเนี่ยเข้าพื้นที่ถ้าไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน ขณะเดียวกันท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าตามที่ปรากฏในโซเชียลเมื่อ 2-3 วันก่อนว่ามีการจับสายลับได้เนี่ยคือข้อเท็จจริงเป็นเพียงแค่บุคคลต่างด้าว ที่พยายามจะลักลอบเข้ามาในไทย
ค่ะ
เป็นคนสัญชาติกัมพูชานะครับแล้วก็เข้ามาในไทยอย่างไม่ถูกต้องเข้ามาทำงานมาหาญาติแล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือ มีความต้องการจะกลับไปที่ประเทศเขาครับก็เลยมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันไม่ได้เป็น spy หรือสายลับนะเข้ามามีภารกิจทางทหารอะไรอย่างแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
ส่วนเคสที่2ที่อำเภอน้ำขุ่นก็ทำการตรวจสอบเช่นเดียวกันพบว่าเป็นแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในฝั่งไทยแล้วนายจ้างเนี่ยเลิกจ้าง
อืม
ก็เลยต้องเดินทางกลับเขาก็เลยมีความพยายามจะเดินทางจะอพยพกันช่วงนี้